ใช่แน่
โอ้แซ่บแซ่บพวก
เขา
แกงเห็ด
บ่หอมว่ะ
แกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ดเกาหลีนะครับ พี่น้อง
ตาใช่ใช่คอยแล้วคอยบ่ได้อาบน้ำน้ำมู
แกงเห็ดเกาหลี
เอาฉันมาสิตักเอาเขามา
อันนี้ก็ย่างกุ้งเกาหลี ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรื่องหน้ามีร้องเพลง เพลงใหม่เพลงแปลกๆ
ปวดท้ายเลยนะเจ้าของ
แปลกจับกล่องก็ปิดแล้วเจ้า
ว่ามีคนจับให้เนาะ
แบ่งอันนั้นแน่แบ่งกุ้งนะ
อืมเขาเอาจานมาที่
เรากินเขาได้นี่ไหม
กินเขาวเด้อมื้อเช้าบ่มีแฮงเฮ็ดงานเด้อกินข้าวแลงนี่ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาพอบ่หิว
แบ่งหนึ่งก่อนว่าว่า
อืมนี่ไม่ใช่จานก็ได้
เดี๋ยวนะฉันแบ่งอ๋อสวยนะพี่เจ้าคีบอันปลาหมึกใส่ให้กันเลยเด้อ
อืม
โอ้ยพัดลมฉันสิมานั่งตรงแถน้ำพันในอาบอยู่อดเอาเด้อค่ะเมน
จานละสิบตัวป่ะป้า
อืม
อยู่ว่า
มัดผมไหมก่อนปลาไทยวิดีโอครับสักหน่อย
บอกไปละยัง
โอ้ยไทยเอาแต่กับเขาวนี่นี่
อืมเอาแต่กับเขาเด้อ
อืม
โอ้ยแกงเห็ดเกาหลีแซ่บแซ่บ
อืม
เอาผมมาเก็บ
มาเด้อครับกินข้าวอืม
อืมจานเฮ็ดกับว่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเกาหลีใต้
โอ้ยนี่เฮ็ดจำได้อยังเฮ็ดเพิ่งดอกดอกยังไง
เรื่องสุดท้ายเห็นแล้วเนี่ย
อืม
เอาคันเฮาสิหยุดเฮ็ดจั่งใด
อ๋อตาเขาแล้ว
ก็จะโทษ